สวัสดีครับ วันนี้วันที่ สิบ เมษายนนะครับ ใครที่สนใจเรื่องของ Data Table นะครับ วันนี้จะมาซูมฟรีนะครับ ต่อยอดจากเมื่อวานนี้นะครับ ในเวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบ นาทีนะครับอ่าตัวนี้เขียนว่า สิบสาม เลื่อนนะครับ เป็น สิบสามจุดสามศูนย์ นะครับสำหรับใครที่ต้องการเข้าเรียนซูมฟรีนะครับ เดี๋ยวจะแชร์ลิงก์ไว้ใต้คลิปสอนนี้นะครับ จากนั้นนะครับในช่วงเย็นนะครับจะเป็นการซูมนะครับ สิบเก้า นาฬิกานะครับ การทำแอปเช็คการมาเรียนส่ง line แจ้งเตือนให้กับผู้ปกครองนะครับ ใครสนใจในเรื่องของการทำแอปพลิเคชัน เพื่อให้เราสะดวกสบายนะครับในการดูแลช่วยเหลือนักเรียนนะครับ ส่งข้อมูลให้ผู้ปกครองรับทราบทุกวันนะครับ มีการสรุปสถิติการมาเรียนทุกวันนะครับทำอย่างไรนะครับ เราจะมาซูมกันในวันเดียวกันนี้ก็คือวันที่ สิบ นี่แหละนะครับ เวลา สิบเก้า นาฬิกานะครับ ใครสนใจเตรียมตัวเลยนะครับ วันนี้ สิบสามสามสิบ นะครับ ซูมฟรี Data Table นะครับ แล้วก็ สิบเก้าจุดศูนย์ศูนย์ นะครับ ผ่านน้องซูมนะครับ เข้าเรียนนะครับ ในเรื่องของการทำแอปเช็คการมาเรียนส่ง line แจ้งเตือนให้ผู้ปกครองนะครับ เดี๋ยวเจอกันนะครับในซูม สวัสดีครับ